ตรงนี้ต้องขอเตือน นะตรงนี้มีข้อที่ควรระวังและขอเตือนคือ เอ้ยมันจะต้องเกิดการไอ้ที่ว่า มาเป็นพุทโธเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันขณะนะ เพราะว่าจิตมันไม่ไม่ฟุ้งซ่านส่งฟุ้งซ่านออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่สยบติดอยู่กับอาการของใจไปไหน มันต้องเกิดการฝึกมาจากการฝึก โดยมีเครื่องล่อก่อน เครื่องล่อไว้สักอย่างหนึ่งพุทโธพุทโธพุทโธหรือหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือพุทโธพุทโธรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วก็จนกระทั่งฝึกจนกระทั่งจิตที่มันหลงฟุ้งซ่านข้างนอกเนี่ยที่มันหลงไปยาวๆมันสั้นลงมาบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่มันเหลือลงมาถอยมาเรื่อยตั้งเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วมาศูนย์ไอ้ส่วนที่ไปทางลบก็ ที่กดให้นิ่งอ่ะกดให้นิ่งให้เฉย เนี่ยให้มันว่างไปจับความรู้สึกว่างไว้เนี่ยมันจะต้องรู้ต้นทานแล้วกลับมาอยู่ที่พุทโธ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 ให้สติสัมปชัญญะกับจิตเนี่ยมาอยู่ที่พุทโธโดยที่ไม่ให้ติดหลงลบไปลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าไปไกลต้องฝึกอย่างหนัก จนกระทั่งมันไม่ไปบวกเองแล้วไม่ไปลบของมันเองไม่ใช่ด้วยการบังคับ แต่ ผู้ที่ปฏิบัติส่วนใหญ่มักง่าย ตรงนี้สำคัญ ที่ทำให้ผิดพลาดคือ อยู่ๆไม่ได้ฝึก ที่ให้มันไปบวก บวกยาวๆกับลบยาวๆให้มันด้วยด้วยสติสัมปชัญญะพ่อแม่ช่วยกันฝึกลูกให้เก่งขึ้นให้มันลูกเนี่ยไม่ไปไม่ไม่หลงไปฟุ้งซ่านไม่หลงไปจมแช่เนี่ย มันก็ค่อยๆค่อยๆฝึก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 จนกระทั่งจิตเนี่ยพ่อแม่กับลูกมารวมเป็นหนึ่งเดียวที่ที่ใจเนี่ยมาเป็นสุญญตาที่ใจมาเป็นพุทโธพุทธะที่ใจมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ใจอันนี้คือการฝึก แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ๆก็ไปจับนิ่งเลย จับความรู้สึกนิ่งว่างเฉยไปเลย ให้มันเป็นสุญญตาเลยให้มันว่างไปเลยโดยที่ยังไม่ได้ฝึกอะไรเลยคืออยู่ๆก็นั่งนิ่งแล้วก็อยู่ๆทำทำใจของตัวเองให้ทำอะไรไม่ว่าทำกิจการงานใดทำใจให้มันนิ่งๆว่างๆเลย อันเนี้ย อันตรายมากเพราะว่าส่วนใหญ่จบด้วยหน้าเรื่องน่าเศร้าคือต้องไปปรึกษาจิตแพทย์กินยาหรือช็อตไฟฟ้าเข้าโรงพยาบาลบ้าง
The danger in the practice is that um, it needs training, and most people, they don't like to train. So when you train, you try to do from uh, the plus uh, going down to the middle and the minus going down to the middle. So that's a training by the parents. But most people, they don't like to uh, do the training. They try to force the mind to stay still and be empty. And uh, that will end up with the in the psychiatric ward.
จิตจะฉลาดได้หรือลูกอ่ะจิตเปรียบเหมือนลูกจะฉลาดได้ต้อง ต้องตอนแรกๆต้องอาศัยพ่อแม่เป็นตัวช่วยฝึก แล้วต่อไปพ่อกับแม่พอเราจิตเนี่ย มันเหมือนสัตว์เลี้ยงเนี่ย จิตมันเหมือนหมาแมวลูกหรือหมาเหมือนหมาแมวที่เรามาเลี้ยงหรือสัตว์ป่าที่เรามาเลี้ยงเนี่ย ส่วนในพ่อแม่เป็นสติปัญญาคอยช่วยกันฝึก ช่วยกันฝึกพ่อแม่ฉลาดนี่เป็นคนฝึกเก่ง ฝึกเก่งก็ฝึกจิตเนี่ยเหมือนหมาเหมือนแมวพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเนี่ยเหมือนลิงป่าแต่ลูกตาจิตเปรียบเหมือนลูกแต่ความจริงมันยิ่งกว่าลูกอีกเพราะว่ามันซนมากเกินเป็นลิงป่า ดังนั้นลิงป่าเนี่ยเมื่อจับลิงป่ามาเลี้ยง จะให้เก็บมะพร้าวให้ฝึกละครลิงเนี่ย หรือพาออกไปเที่ยวได้ มันจะต้องพ่อแม่ต้องเก่งมากในการฝึกสติ ปัญญาที่เป็นพ่อกับแม่เนี่ยต้องเก่งมากเลยช่วยกันฝึกลิงป่าคือจิตเนี่ยมันลิงป่ามันลูกให้จนกระทั่งฝึกแล้วสุดท้ายไอ้เพราะการฝึกของพ่อแม่เก่งมากเลยจนทั้งลิงป่าเนี่ย มันที่มันซนมากสุดเนี่ยมันเชื่องจนกระทั่งสามารถเอานั่งรถมอเตอร์ไซค์ออกไปเที่ยวได้เลย
หลวงตา uh, compare. Uh, okay, I will start from the children of the mind will become smarter just only from one case. They have to be trained from the parents because uh, the Buddha compared the mind with the wild monkey. So if you would like to use it, you have to train it, right? The mind also, the father and mother have to train the mind. So at that time, the mind will become smarter and stay with the father and mother and not go around to the other place and create a lot of problems. You have to practice like this.
ลองคิดดูลองพิจารณาดูถ้าอยู่ๆจิตมันลิงป่าเนี่ย จิตมันลิงป่าพ่อกับแม่ไม่ฝึกลิงเลยจับลิงเข้าห้องว่าง อาหารก็ไม่กินฝึกอะไรก็ไม่ฝึกแล้วจะคิดว่าลิงมันจะฉลาดนิพพาน สุดท้าย จบในเรื่องน่าเศร้ากินยาลิงก็ตาย
Just imagine um, if you have a wild monkey and you don't train or tame the monkey, and you catch the monkey and put it in the room, and uh, will the monkey become clever or wise? It'll probably be dead. Okay, so you need to train and tame the wild monkey.
วันก่อนมีชาวต่างชาติมาจำไม่ได้ว่าเป็นใครเขาชอบพูดเสมอ monkey mind monkey mind
Uh, we had some foreigners coming round and they tend to talk about the monkey minds.
เข้าใจไหมโอเคไหม มีอะไรถามอีกได้
Any other questions you have?
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญมาก ที่ที่สอนมาทั้งหมดนี้ เป็นเพราะมันเป็นพื้นฐาน ถ้าขั้นตอนนี้ฝึกไม่ดีอ่ะมันเหมือนกับ ตอกเสาเข็มไม่ดีแล้วสร้างตึกร้อยชั้นพัง
This is the most crucial step or the most crucial foundation. So it's just like building all these columns, and if you don't bring the, uh, don't build them strong enough, the building will fall apart.
การที่ฝึกจิตเหมือนฝึกลิงป่าน่ะ โดยสติปัญญาของพ่อกับแม่เนี่ย ในขั้นตอนนั้นเนี่ยจนกระทั่ง ลิงป่าเชื่องแล้วพ่อแม่ก็พาออกไปเที่ยวได้เนี่ย อันเนี้ย เป็นกะเป็นความสงบสุขในขั้นเรียกว่าสมถกรรมฐาน
So uh, if you if you tame the monkey until it uh, stays still, and you can take it out uh, onto the road, and that uh, will bring peace. Is, is this is um, concentration uh, practice, samatha.
ยังเป็นยังไม่ได้เป็นความสงบสุข ที่เกิดจากการปล่อยวางเพราะเห็นสัจธรรมความจริง
It's not peace that uh, come from letting go because you have seen the truth. So it's different.
ที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน
Known as Vipassana Kammathan.
ยุน เข้าใจเรื่องสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนะ
Do you know the difference between uh, Vipassana? Okay. เขาเขารู้ค่ะศัพท์
หลวงตาจะเปรียบเทียบไปฟัง สมถกรรมฐานเนี่ย พ่อกับแม่เป็นสติปัญญาช่วยกันฝึกจิตเหมือนลิงป่าจนกระทั่ง ลิงป่ากับสติปัญญาเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันได้ขึ้นรถซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวไหนต่อไหนด้วยกันได้ไม่ไม่ไปสร้างความทุกข์เดือดร้อน ไปรื้อของชาวบ้านในตลาดในอะไรให้เกิดความเสียหายต้องไปชดใช้เขาอันนี้คือเป็นความสงบสุขที่ไปเที่ยวไหนด้วยกันได้แหละ ไม่โดยแต่เป็นความสงบสุขในขั้นของสมถกรรมฐาน ทำไมเรียกว่าเป็นความสงบสุขในขั้นสมถกรรมฐานเพราะว่า เมื่อ มีความสงบสุขอย่างนี้แล้วอ่ะลิงก็เชื่อง ใช้ทำอะไรก็ทำได้อย่างใจนึก มันจะเกิดความรักลิง หลงลิง หวงห่วงลิงกลายมาเป็นห่วงผูกไว้ที่ใจ ถ้าเราอ่ะจะเป็นอะไรจะต้องตายจากลิงหรือลิงอ่ะจะต้องตายจากเรา ความทุกข์มันจะเกิดขึ้น ความสุขสงบสุขในแค่สมถกรรมฐานน่ะที่ฝึกลิงให้อยู่กับเราอ่ะ เมื่อมันอยู่กับเราได้แล้วเราจะเกิดความรักมัน เมื่อความเกิดความรักความหลงเนี่ย เราหรือลิงจะตายจากเราหรือเจ็บไข้ได้ป่วย แค่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะเกิดความทุกข์อย่างมาก
Luangta uh, explain about the difference between the concentration practice and the insight practice. Because when you practice like this, the father and the mother is the mindfulness and wisdom that take care of the mind or the monkey mind until the monkey mind stay with the parents all the time. And you can go out with the monkey, you can go everywhere with the monkey. At that time, it's peaceful because the monkey not try to create the problems with the parents. But the parents will love the mind a lot. So when the mind, uh, when has some thing have happened to the mind, like when the mind going to die, The parents will be suffer. Or when the parents have to die, it will be suffer. So this is just the peaceful in the state of concentration practice.
ดังนั้นแค่สมถกรรมความสงบสุขในแค่สมถกรรมฐานเนี่ย ที่ใจสงบ ลมเย็นเพราะว่าฝึกไม่ลงไปบวกลบก็ตาม มันยังไม่เพียงพอ เพราะว่าเมื่อมันอยู่ด้วยกัน แล้วเนี่ยมันจะเกิดความรักความห่วง เหมือนอย่างโยมกับภรรยา
So when you practice um, concentration, yeah, so without uh, holding on to the plus or the minus, um, one danger is that you fall in love with the child, with the monkey. You become attached to it. And um, so when you become attached, what happened? Oh, just like you and your wife. <laughs> So it's not the peace of mind that come, you know, it's, it's not the end of the story because you become attached.
หลวงตายกตัวอย่าง ในขณะที่ โอลิเวอร์โอลิเวอร์กับภรรยายังไม่รู้จักกัน ภรรยาจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะเป็นจะตาย โอลิเวอร์ก็ไม่รู้สึกทุกข์
Before you met each other, so it doesn't matter what happened to your wife before you knew your wife. It doesn't matter what happened to her. It doesn't matter. You don't care.
หรือถ้าเราเนี่ยโอลิเวอร์จะป่วยเจ็บหนักจะเป็นจะตาย จะต้องพลัดพรากจากภรรยาก็จะต้องเป็นทุกข์
But um, after you have known her, if something happens to you, you become very ill or um, very severe illness happened to you or whatever. So that's uh, suffering because of the attachment that you have.
ดังนั้นการที่รู้จักกันและอยู่ร่วมกันนานๆเนี่ยมันทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น คือ มีความรักความห่วง ความกังวล ดังนั้น เวลา คนใดคนหนึ่งแม้แต่ตัวเราหรือเขา ถ้าจะเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นจะตายมันจะเกิดความทุกข์มาก จึงต้องพิจารณาเห็นสัจธรรมความจริงเมื่อใจสงบในขั้นสมถกรรมฐานแล้วต้องพิจารณาให้เห็นความจริงของร่างกายและจิตใจเพราะเราอยู่กับร่างกายและจิตใจนี้มานานย่อมเกิดความรักความห่วงมันเหมือนกับพอเดิมไม่รู้จักกัน สามีภรรยาไม่รู้จักกันพอมาอยู่รวมกันนานๆเข้าก็เกิดความรักความห่วงร่างกายจิตใจเราตอนแรกเกิดมาตั้งแต่เด็กไม่รู้จัก ตอนออกจากท้องแม่มาเนี่ยไม่รู้จักร่างกายจิตใจนี้ไม่รู้สึกเป็นห่วง ร่างกายจิตใจนี้ร่างกายจะเป็นจะตายไม่รู้สึกเป็นทุกข์ ไม่รู้สึกว่ามีห่วงจนเป็นทุกข์แต่พอโตขึ้นรู้จักร่างกายจิตใจนี้ และอยู่กับมันมานานร่างกายจิตใจนี้ความรักความห่วงความหวงย่อมเกิดขึ้น พอมันจะเป็นจะตายเราจะทุกข์แสนสาหัส ร่างกายจิตใจนี้พอมันจะเป็นจะมันจะต้องแตกดับมันจะเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นจะตายมันไม่ต้องตายพลัดพรากจากกันพอเราจะเป็นเราจะตายก็จะทุกข์แสนสาหัส
That compare, uh, like before you met each other, you don't care what uh, will happen to the other person, right? But when you came and see each other, after that you spend your whole life with each other for a long time. After that, the attachment arises. If one person has some severe illness, another person will suffer. It's the same like before we born. We haven't known about this body and mind. But after we born, we stay with the body and mind for a long time. And then we become attached to it. So that's why the practice in the concentration level or samatha level is not enough. When the mind becomes peaceful in the samatha level, you have to contemplate it. You have to contemplate about the truth that you have to be apart from your body and mind and be apart from the loved one. You have to use the peaceful of samatha level to be the fundamental to practice vipassana level. Yeah, that is why.
ดังนั้นเนี่ย มันจะต้องพิจารณาร่างกายจิตใจเราและของภรรยา อยู่เป็นประจำว่า มีความเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายพลัดพรากตลอดเวลาชีวิตในโลกนี้เหมือนกันหมดไม่มีใครผู้ใดอาจต้านทานได้สัจธรรมความจริงอันนี้ จนใจ จนกว่าจิตใจจะยอมรับตามความเป็นจริง
So you need to contemplate all the time uh, the body and mind of your own and also of your wife, that um, this body and mind keeps moving towards decay. And you have to contemplate until you uh, realize the truth.
ต้อง พิจารณาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายอยู่เป็นประจำเป็นประจำเป็นประจำต่อเนื่องบ่อยๆ often often often
The concent- uh, contemplation needs to continue all the time, and it's continuously.
จนกว่าจิตใจจะปลงปล่อยวางความหลงยึดมั่นถือมั่นเห็นว่า ไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริง จำต้องละทิ้งทุกสิ่งไป
Until the mind can let go by seeing that uh, there's nothing that belongs to us.
นั่นแน่ เมื่อยอมรับความจริงเช่นนี้ด้วยใจยถาภูตญาณทัศนะ ใจก็จะเกิดความเบื่อหน่ายที่จะหลงยึดถือสิ่งใดให้เป็นอีกต่อไป เรียกว่านิพพิทาญาณ แล้วก็วิราคะใจก็หมดยางเหนียว หมดความหลงยึดมั่นถือมั่นต่อทุกสรรพสิ่ง
When the mind realizes the truth by itself, the mind will become dispassionate to your body and mind, and dispassionate to the loved one. Your mind will become peaceful. This is the truth, peaceful.
นี่คือทางเดิน ที่พระพุทธเจ้า ค้นพบ สัจธรรมความจริงอันนี้ แล้วก็ปลงปล่อยวาง สิ้นความยึดมั่นถือมั่นจึงพ้นจากทุกข์ ได้ นำมาสั่งสอนทำเป็นทางอริยมรรคอริยผลไว้ให้แก่ เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เดินตาม
This is the path that the Buddha discovered. So um, letting go. And uh, he taught us to follow the path.
ดังนั้นสรุปแล้วก็คือความพ้นทุกข์หรือนิพพาน ก็คือ การที่รู้พิจารณาจนรู้แจ้งเห็นความจริงจากใจของตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจของตัวเราและสิ่งที่เรารัก ล้วนแต่ไม่เที่ยงเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราที่แท้จริงไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ พิจารณาจนใจมันเห็นความจริงและยอมรับความจริงเรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะ ใจก็จะเบื่อหน่ายจากความหลงยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดให้เป็นทุกข์เรียกว่านิพพิทาญาณแล้วก็วิราคะหมดยางเหนียวต่อทุกสรรพสิ่ง เกิดวิมุตติ ถึงธรรมที่ไม่เกิดไม่ตาย แล้วก็ นิพพานคือเมื่อไม่มีตัวตนของผู้ยึด ผู้ทุกข์ก็ไม่มีเรียกว่านิพพาน
This is a path of practice. We have to contemplate the truth continuously, continuously. We have to contemplate that after reborn, we have to turn to age, sickness, and die. Actually, there is no sense of self that can hold on to anything. And there is anything that can hold to, hold, can hold on to. When your mind realizes the wisdom has been arise, the mind will dispassion to anything, acknowledge anything that happened to your body and mind as the way it is. At that time, the mind will realize the true peace, realize Nibbana.
Um, this liberation from suffering comes when the mind penetrates the truth that there's nothing that belongs to us. There's no me, no mine.
ดังนั้นเนี่ยคำว่านิพพานเป็นชื่อสมมุติ เรียก ผู้ที่ สิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่ง คือไม่มีสิ่งใดที่ยึดมั่นถือมั่นไว้ในใจมันก็จะไม่มีตัวตนของผู้ยึดมั่นถือมั่น นั่นแน่ ก็จะไม่มีผู้ทุกข์ แต่น่าเสียดายเอาตรงนี้ซะก่อน
Uh, Nibbana is a conventional term, and it means that um, there's no attachment. There is no person who attaches.
ที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นเพราะเห็นว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นมาเป็นตัวเราของเราอย่างเป็นอมตะตลอดไปได้
The, uh, the non-attachment comes from realization that there is no sense of self that can cling onto anything, and there is nothing that we can cling to.
แต่น่าเสียดาย ที่ทุกวันนี้ มีผู้ที่พยายามเพียรสอนและมีผู้เชื่อ กันมาก ที่ไม่ใช่เป็นคำสอนของ พระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า
It's a shame that there are so many teachings now, and uh, they are not the teachings of the Buddha, and people believe them.
สอนให้เข้านิพพานว่างภายในคอร์สเดียว ภายในวันเดียว แล้วก็ให้ใบ certificate รับรองมากันด้วยว่านิพพานว่างแล้วเป็นแถวเป็นแนว ทุกคนที่เข้าไปเข้าคอร์ส ได้นิพพานว่างภายในคอร์สเดียวหรือภายในวันเดียว
They were taught to enter Nibbana within an hour or in a session, and then they get a certificate. And a lot of people fell for that and they love it, but uh, that's not the way it is.
มีผู้ที่เป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลงเชื่อคำสอนอันนี้กันมากเพราะว่ามันนิพพานง่าย
Thais and foreigners fall for this because it's the Nibbana that is easy to get to.
แต่นิพพานมันคือความไม่มีสิ่งที่ยึดและไม่มีตัวตนของผู้ยึดเมื่อไม่มีสิ่งใดยึดตัวตนของผู้ยึดก็ย่อมไม่มีหรือไม่มีตัวตนของผู้ยึดสิ่งที่ยึดก็ย่อมไม่มี เมื่อไม่มีทั้งสิ่งที่ยึดและไม่มีผู้ยึดในใจเอามาไว้ในใจตนความทุกข์ทั้งหลายก็ไม่มีเรียกว่าความทุกข์ใจก็ไม่มี แต่เขากลับไปยึดความว่างไว้มันเลยกลายเป็นความทุกข์กับนิพพานว่าง
Because uh, actually Nibbana is there is no self that can cling to anything, or there is nothing that we can cling to. This is the way to realize Nibbana. But it's a shame that the people that uh, practice nowadays, they have a sense of self and cling onto the emptiness state, that they imagine that that is Nibbana. So that is why you still have a sense of self and have Nibbana. So this is the cause of suffering.
และมันก็น่าสลดสังเวชคือจบด้วยเรื่องที่น่าเศร้าคือ ต้องพึ่งจิตแพทย์กินยาและช็อตไฟฟ้าที่โรงพยาบาลบ้า
Sadly, they have to go to a psychiatrist and end up with the um, electric shock.
และคนทั้งหลายก็ยังพร้อมที่จะกินยาตลอดชีวิต เพื่อนิพพานว่าง ก็ยังยึดถือนิพพานว่างแต่กินยา
And uh, funnily enough, uh, there are lots of people who are who wants to accept um, the emptiness of Nibbana, and they they want to take the medication so that they will have the Nibbana, to reach Nibbana.